ริดสีดวงดากบ่ต้องผ่าบ่ต้องเปลืองตัง 2-3 มื้อหาย สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับบ่แม่นป่าคอนกรีตมันก็สิมีจังซี่ล่ะพี่น้องโอ้ย <laughs> สะออนอากาศนี่สดชื่นหายใจเต็มปอดริดสีดวงดากคนเป็นกันเยอะแล้วก็ทรมานนะสำหรับคนที่เป็นแล้วอาการที่สาเหตุที่เฮ็ดให้มันเกิดริดสีดวงทวารก็คือ คนที่มักบ่เข้าห้องน้ำปล่อยให้ท้องผูกขี้แน่นขี้แก่นขี้บ่ออกมันในเมื่อมันแน่นมันแข็งแล้วนะพี่น้องอุจจาระเฮาเนี่ยมันก็สิเกาะลำไส้ เกาะจองลงออกไปซอดผู้รู้อยู่พุ่นแหละ <laughs> ผุบผุบโพโพไอ้พวกนี้ถ้าเป็นแล้วนี่นั่งก็ลำบากย่างก็ยังลำบากเพราะว่ามันสิคอยแต่สิย่อยลงนั่นนะ <laughs> อันนี้รู้สึกว่าทรมานอีหลีนะครับมาผู้ใดเป็นบ่ต้องทรมานอีกต่อไปภูมิปัญญามาบอกแล้วภูมิปัญญาบ้านเฮาหาง่ายๆเฮ็ดง่ายๆหายอีหลีหายแน่นอนพร้อมนะ <laughs> อันนี้การันตีด้วยตัวอีสานบ่เจ้านะครับอันนี้แน่นอนอีหลีเกินร้อยเกินคาดบ่อยากเสียเงินบ่อยากพาบ่อยากเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นมารับความรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปหามาบักกูดหรือว่ามะกรูดนะครับนี่แหละมะกรูดซื่อๆธรรมดานี่แหละมะกรูดนะครับมะกรูดหามาแล้วบ่มะกรูดอ่ะ <laughs> อันนี้บ่ต้องไปถามถึงงานวิจัยนะ <laughs> บ่มีในสารระบบดอก <laughs> อยากหายเฮ็ดตามโลด ความจริงลงไปหลายคลิปแล้วนะพี่น้องแต่ว่าคอมเมนต์มันมาเยอะเหลือเกินอีสานบ่เจ้าไงจัดให้อีกทีนึงนะครับด้วยมะกรูดภูมิปัญญาบ้านเฮาหน่วยประมาณน้อยๆนะพี่น้องนะพอให้มันมียางมีน้ำยุบผิวมันเท่านั้นเองนะครับขอให้เป็นหน่วยน้อยๆแล้วเฮามาขึงให้น้ำมันออกบ่ว่าสิขึงใส่กับเขียงใส่กับพื้นหยังก็แล้วแต่ <laughs> นะครับขอให้น้ำที่ผิวบักกูดนี่มันซึมออกอยู่ น้ำลูกมันเท่านั้นเองบัดที่นี่ก็เอายัดเข้าหูดากนะครับอยากยัดให้เบิ่งเด้ <laughs> ยัดเข้าหูดากยัดไว้ประมาณจาก3 ถึง 5 นาทีนะพี่น้องยัดแล้วเขานั่งทับไว้จังซั่นแหละนะครับถ้าเขาขึงแล้วน้ำมันก็สิออกเป็นเปียกนะเนี่ยพี่น้องนะเปียกนะ บัดที่นี่เขาก็เอาจังซี่แหละยัดเข้าหูก้น <laughs> หรือผู้ใดบ่มักตามวิธีแรกนะพี่น้องเขากะเฉือนเอา ที่ผิวมันนะพี่น้องนะเอาแต่ผิวมันนะครับ โดยประมาณจังซี่นะประมาณจังซี่นะครับ นี่เอาเปียงน้อยๆลบเหลี่ยมมันดีๆ <laughs> แล้วเขาก็บีบให้มันมีน้ำนะให้น้ำมันออกมานะครับ ให้น้ำมาอยู่ที่ผิวมันนะครับเกิดจังซี่เปียกนะเนี่ยพี่น้องมันน้ำมันออกมาเปียกนะครับมือนี่เปียกเลยนะครับแล้วกับ ห่อนะพี่น้องห่อให้มันเป็นกลมๆนะครับจังซี่นะแล้วก็ยัดเข้าหูดากซื่อๆนั่นหรือผู้ใดว่าสองอย่างนั่นมันยากเกินไปเขาก็เฉือนเอาไอ้ผิวมันจังซี่นะพี่น้องนะ มาบีบใส่มือ หรือบีบใส่หยังก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มันเปียกๆเท่านั้นเอง นี่มือเปียกนะครับ แล้วเฮาก็เอาไปแหย่เข้าฮูก้นนะครับ ทาให้มันทั่วๆเท่านั้นเอง จัก 2 มื้อ 3 มื้อเท่านั้นแหละ มิดซีรี ริดสีดวงดากเจ้า อาการแรกๆของมันนะพี่น้อง อันนี้สิมีผลบอกเลยว่าเลือดสิออกแสบดาก แล้วเลือดออกพร้อมนะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ เพราะว่าอันนี้คืออาการของมัน เพราะว่าอันนี้ไปเฮ็ดปฏิกิริยาอิหยังกะหัวริดสีดวงดาก แล้วเฮ็ดจัก 3-4 มื้อ บ่เกิน 5 มื้อเท่านั้นแหละนะครับ อันริดสีดวง หัวริดสีดวงนี่ฝ่อยุบ มิดซีรีอยู่ในฮูก้นเจ้าพุ้น <laughs> เรื่องเจ็บเรื่องแสบนี่กะทนเอาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันนี้มันหายอีหลี ถ้าทนบ่ได้ก็บ่ต้องไปเฮ็ดเลย ไปผ่าเอาโลด ไปเสียตังค์เอาโลดพวกเจ้า <laughs> อันนี้ขอให้ทนจักหน้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็หายนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าบอกเลยว่าเกินร้อย ภูมิปัญญาอันนี้บอกเลยว่าเห็นผลดีได้ผลเร็วกว่าแผนปัจจุบันนะครับ รู้แล้วบอกต่อได้บุญทางใจ สวัสดีครับ